สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรพามาเฮ็ดเค้กกันสูตรง่ายๆพี่น้องสำเร็จรูป นี่ค่ะตามกล่องนี้เลยนะคะ เขาจะมีบอกว่าทำยังไงขั้นตอนที่1ที่2ที่3เนี่ยแป้งในถุงนี้ก็คือเขาผสมมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีแป้ง2ส่วนนะคะ ส่วนนี้เราก็ผสม เดี๋ยวเราเปิดไฟไว้ก่อนนะคะเปิดไฟ200องศาค่ะเนี่ยเราก็จะผสมแป้งนะคะแป้งในถุงขั้นตอนที่1เราก็ผสมน้ำครึ่งถ้วยนี่ค่ะแล้วก็เนยเราก็เอาไปละลายเนยก่อนให้ละลายเนยประมาณเนย100นะคะเรียกอะไร100 กรัมพอเราละลายเสร็จเนาะเนยละลายแล้วเราก็มันเย็นเราก็มาเทใส่แป้งเลยค่ะก็ผสมไปด้วยกันเลยแป้งเนยน้ำเปล่าผสมให้เข้ากันเราคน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 คลุกๆประมาณ1 นาทีค่ะเข้ากันดีแล้วเราก็มาทาเนยบนถาดนะคะเพื่อกันที่ว่าเค้กไม่ติดก้นถาดค่ะแล้วก็เราจะโรยเกล็ดขนมปังค่ะเกล็ดขนมปังมีขายทั่วไปค่ะแบบที่เป็นป่นๆนะคะแล้วก็เทแป้งส่วนผสมลงไปเลยค่ะที่เราผสมไว้แล้วลงไปเลยแล้วเราก็จะเข้าอบง่ายๆค่ะใช้เวลาอบ25 นาทีเองค่ะเค้กสำเร็จรูปเนาะเขาผสมมาในนั่นหมดแล้วในแป้งเรียบร้อยแล้วเราแค่มาผสมน้ำกับเนยแค่นั้นเองค่ะเตาอบร้อนเราก็เอาเข้าเตาอบไปเลยอบประมาณ25 นาทีค่ะไฟ200 องศานะคะเนี่ยส่วนที่2ค่ะไม่ต้องทำอะไรนะคะส่วนที่2เราก็แกะซองไว้นี่ค่ะเขาจะมีผสมแป้งผสมส่วนผสมเขาในนี้เรียบร้อยแล้วจะมีอัลมอนด์มีอะไรมั่งเนี่ยในนี้เรียบร้อยเราแค่รอให้เค้กส่วนแรกสุก25 นาทีผ่านไปเราก็เอาออกมาเหลืองแล้วค่ะแค่นี้ก็น่าทานแล้วเนาะแต่ว่าเราก็มาเอาแป้งส่วนที่2โรยหน้าค่ะ ส่วนที่สองนะคะ โรยบนข้างบนเนี่ยโรยให้ทั่วเลยค่ะ ง่ายมากค่ะ สำเร็จรูปรู้สึกว่าจะกล่อง เท่าไหร่ กล่องละ30กว่าโคนไหม ลองไปหาดูนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะมีขายค่ะที่แบบว่าแป้งสำเร็จรูปทำเค้กสำเร็จรูป เขาผสมให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราใช้ส่วนที่2โรยให้ทั่วแล้ว แล้วเราก็เอาเข้าอบอีกรอบค่ะ เราเอาเข้าอบอีกรอบหนึ่งนะคะใช้เวลา15นาทีค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้ก็ทานได้แล้วค่ะ ทานกับกาแฟ ร้อนๆหอมๆค่ะหอมมากเลยค่ะดูสิ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ทานเค้กอร่อยๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมไปลอง หาซื้อมาทำดูนะคะง่ายๆค่ะ สูตรสำเร็จรูปง่ายๆค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ